กลายเป็น Talk of the Town นะคะเมื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งคุณอุดมสิทธิวิรัชธรรมค่ะไปพูดในงานสัมมนาทางวิชาการถึงการยุบพรรคประชาชน บอกว่าพรรคประชาชนต้องขอบคุณผมที่ยุบพรรคทำให้เขาได้เงินบริจาคถึงยี่สิบล้านตอนแรกก็ร้องไห้กันอะไรกันอ้าวสุดท้ายยักไหล่แล้วไปต่อนี่ คุณอุดมเนี่ยท่านผู้ชมคะเป็นหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองวินิจฉัยให้ยุบพรรคและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลาสิบปีนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือทางสำนักข่าว The Standard เขาเผยแพร่คลิปวิดีโอค่ะเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมคุณอุดมสิทธิวิรัชธรรมไปสัมมนาทางวิชาการที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นหัวข้อเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนภายใต้รัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีผู้เข้าร่วมเสวนามากมายหลายท่านนะคะมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยกันอย่างเช่นศาสตราจารย์พิเศษดรจิรนิติหวานนท์มีนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีคุณประเสริฐบุญประสบอย่างนี้เป็นต้นค่ะปรากฏว่าช่วงที่ร้อนแรงแล้วขณะนี้มีการแชร์กันสนั่นโลกออนไลน์ก็คือคุณอุดมพูดถึงพรรคประชาชนว่าวันนี้เขายังมีปัญหาอยู่ พรรคคุณไม่ได้จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อคุณไปรับเงินคุณออกในนามพรรคประชาชนซึ่งคุณยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อโดยถูกต้องทำได้หรือไม่ในกรณีนี้เขาบอกผมใช้บัญชีเดิมก็ต้องตรวจสอบคุณใช้บัญชีเดิมของพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลจริงหรือเปล่าหรือคุณเปิดบัญชีใหม่ ต้องขอบคุณผมนะมีการยุบพรรคเขา เห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านภายในสองวันถ้าไม่ยุบเขาร้องไห้ฟรีเลยนะ ก่อนหน้านั้นเงินไม่มีนะต้องขอบคุณผมนะทำให้เขามีเงินเข้าไปตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านสมาชิกเก่าเข้าไปจดทะเบียนเป็นสมาชิกตามไปด้วย ก็ไม่เห็นมันจะเดือดร้อนตรงไหนเลย อีกช่วงหนึ่งบอกทุกวันนี้แล้วแต่มุมมองคนเชียร์ก็เชียร์สุดใจขาดดิ้นโดยไม่ฟังคนอื่นฟังสั้นๆพอแล้วรู้ว่าไม่ควรยุบแต่ยุบเพราะอะไรไม่รู้ไม่สนใจยุบปั๊บอ้าวไปเปิดพรรคใหม่ได้อ้าวไม่ข้องใจแล้วหรอเมื่อวานร้องไห้อยู่พรรคเราจะไปแล้วอย่างนู้นอย่างนี้โอ้ สองวันเลิกจากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยักไหล่แล้วไปต่อเงินยี่สิบล้านคุณอุดมกล่าวช่วงนี้เป็นการกล่าวติดตลกพร้อมเสียงหัวเราะนะคะขณะที่ผู้ร่วมเสวนาบนเวทีบางคนก็ร่วมหัวเราะไปด้วย
เหมือนอย่างวันนี้ เขาจะมีปัญหาอยู่อยู่อยู่ถ้าคุณไม่จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อคุณไม่ออกไอ้คุณไปรับเงินเนี่ย คุณออกในนามพรรคประชาชนซึ่งคุณยังไม่ได้เป็นชื่อเลยโดยถูกต้องทำได้ปะ นี่กำลังมีปัญหาอยู่ เขาบอกอ้าวผมใช้บัญชีเดิมเขากำลังตรวจสอบบัญชีเดิมของพรรคสีกาขาวจริงหรือเปล่าหรือคุณกำลังเปิดบัญชีใหม่ จริงๆต้องขอบคุณพวกผมนะ ไอ้การยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านอ่ะภายในสองวันอ่ะ ถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีแล้วนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเงินไม่มีนะ ต้องขอบคุณพวกผมนะทำให้เขามีเงินเข้ามาตั้งยี่สิบสามสิบล้าน นะใช่ไหม สมาชิกเก่า กำลังเข้าไปจดทะเบียนเข้าเป็นลูกสมาชิก ตามไปด้วยเห็นไหม ก็ไม่เห็นมันเดือดร้อนตรงไหนเลย พรรคที่จดทะเบียนอยู่ในตอนนี้ในทะเบียนพรรคการเมืองของกกตเนี่ยมีมากกว่านี้นะครับ ที่มีทั้งที่มีสสและไม่มีสสแต่กำลังดำเนินกิจการอยู่ รอขายหัว ไอ้อย่างไอ้แต่แค่ขั้นนี้ได้ไหมมันไม่สุภาพ เพราะจะร่วมอุดมการณ์เดียวกับเขาเมื่อเขาต้องการเอาของเราไปทำ จากหัวหน้าพรรคดีๆคุณมาเป็นแล้วคุณเอาไป ทำได้ แต่ทำไปแล้วเนี่ยเห็นเห็นอยู่ ไม่มีอะไร ใช่ไหมบริสุทธิ์โปร่งใสเป็นธรรม ใช่ป่ะถึงทุกวันนี้มันก็ก็ก็แล้วแต่มุมมองคนเชียร์ก็เชียร์สุดใจขาดดิ้นไม่ฟังคนอื่นนะ ฟังสั้นๆพอแล้วรู้ว่าไม่ควรยุบ แต่ยุบเพราะอะไรไม่รู้ไม่สนใจ ยุบปั๊บ เอาไปเปิดพรรคใหม่ได้เอ้าไม่ไม่ข้องใจเขาเหรอเมื่อวานร้องไห้อยู่โอ้ยพรรคเราจะไปแล้วอย่างโน้นอย่างนี้ โอ้โห สองวันรู้เรื่อง จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยักไหลไปต่อเงินไม่ยี่สิบล้าน
อีกช่วงหนึ่งค่ะคุณอุดมสิทธิวิรัชธรรมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังบอกด้วยค่ะว่าตนเองได้ผ่านหลักสูตรของคณะกรรมการการเลือกตั้งหลักสูตรพตส ได้รู้อะไรมาเยอะมีพรรคพวกเยอะแยะได้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้จริงมั่งไม่จริงมั่งแต่ก็ได้ความรู้เอามาปรับใช้ในการทำงานได้ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจผมก็จะโทรถามว่าอันนี้มันเป็นไปได้ไหมแล้วเขาก็จะตอบว่าโอ้เขาทำกันมาตั้งนานแล้ว
ผมมาผ่านหลักสูตรของคณะกรรมการเลือกตั้งแล้ว หลักสูตรพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งหลักสูตร ทำให้ผมรู้อะไรเยอะผมเข้าไปเรียนกับพวกพรรคการเมืองเยอะ มันก็เลยมีพรรคพวกเป็นนักการเมืองเยอะแยะ ฟังเรื่องนั้นฟังเรื่องนี้เรื่องจริงบ้างเท็จบ้าง แต่มันก็ได้ความรู้ ทำให้ผมเอามาปรับใช้ในการทำงานได้บางอย่างแล้วบางอย่างผมเข้าใจผมไม่โทรถามเฮ้ยไอ้นี่มันมันเป็นไปได้ไหมบอกโอ้เขาทำกันมาตั้งนานแล้ว
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมตอนนี้แชร์กันสนั่นในโลกออนไลน์นะคะเอ่อย้อนกลับไปสักนิดนึงค่ะคดีที่คุณอุดมท่านตุลาการท่านพูดถึงอะค่ะ คดียุบพรรคก้าวไกลปรากฏว่าตัวคุณอุดมเองนะคะก็เป็นหนึ่งในมติเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์เสียงวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองสั่งยุบพรรคสั่งตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลาสิบปีและถ้าย้อนกลับไปอีกผลงานก่อนหน้านั้นอย่างคดีของคุณเศรษฐาเนี่ยท่านอุดมท่านก็ร่วมในการวินิจฉัยด้วยนะคะก็วินิจฉัยเป็นหนึ่งในหกเสียงเสียงข้างมากนะคะเอ๊ะห้าเสียงนะน่าจะต้องเป็นห้าเสียงนะคดีคุณนายกนะนายกเศรษฐานะคะ ห้าต่อสี่ นะอันนี้กราฟิกน่าจะผิด ใช่ไหมคะ
น่าจะใช่น่าจะห้าต่อสี่นะเออ
ห้าต่อสี่นะอ่าก็เป็นหนึ่งในห้าเสียงให้คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่ง ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีและถ้าย้อนกลับไปลึกกว่านั้นคดีพลเอกประยุทธ์ที่มีคนไปยื่นว่านั่งนายกครบแปดปีแล้วหรือยังคุณอุดมก็วินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์นั่งนายกยังไม่ครบแปดปี วินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์ไม่ต้องพ้นจากตำแหน่ง นี่คือถ้าไล่เรียงดูคดีสำคัญสำคัญทางการเมืองที่ผ่านมานะคะจะเป็นแบบนี้ขณะที่ฝากพรรคประชาชน
อ่ะสรุปว่าเป็นห้าต่อสี่จริงๆทีมงานใช้วิธีครอปออกให้
<laughs> ค่ะขอขออภัย
ห้าต่อสี่ฮะของคดีนายกนะฮะ
ค่ะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะกราฟิกผิด